โอเค สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้จะแชร์เทคนิคเคล็ดลับทำหางนางเงือก หางนางเงือกคืออะไร คือตัวนี้ค่ะ นี่ที่เราเห็นนะคะ นี่คือหางนางเงือก เราทำมาจากช็อกโกแลตนะคะ ซึ่งวันนี้ จะมาให้เทคนิคเคล็ดลับแล้วก็วิธีทำนะ มา เรามาเริ่มกันเลย อุปกรณ์มันคือพิมพ์ซิลิโคน นี่คือพิมพ์ซิลิโคนนะคะ หางนางเงือกจะมีแบบไซส์เล็กไซส์ใหญ่ แต่ว่าเราจะใช้เป็นไซส์เล็ก มันจะได้พอดีกับตัวเค้กตรงนี้ที่เราจะทำ โอเคไหมคะ มีตัวช็อกโกแลต ช็อกโกแลตเนี่ยสามารถใช้เป็น coating compound white choc แท้นะคะ ได้ทั้งหมดเลยนะสีที่เราจะใช้กับช็อกโกแลตคือเป็นสีผสมช็อกโกแลต มันเป็นของเยอรมันนะคะ เป็นแบรนด์ของเยอรมันนะ และก็จะเป็นแบบนี้นะคะ มันมีทั้งหมด 12 สีนะ เราได้มาแบบนี้ อ่ะหยดตรงนี้นะคะ หยดออกมาวิธีการผสมเนี่ย เราหยดทีละน้อยๆก่อนนะ อย่ามือหนักนะคะ ถ้าเกิดว่ามือหนักนะคะ มันก็จะแก้ไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นหยดทีละ 2-3 หยดไปก่อนนี่มันจะออกสีแบบนี้เลยนะ อันนี้ผสมสีช็อกโกแลตนะคะ ถ้าเป็นสีช็อกโกแลตเนี่ยมันก็จะกลืนสวยงามไปเลย แต่ถ้าเกิดเป็นสีเจล เราเคยไหมที่ผสมสีเจล มันก็จะเป็นเม็ดสีเม็ดเล็ก ๆ ที่ไม่แตกตัวเนาะ เม็ดสีไม่แตกตัวนะคะ เพราะฉะนั้นก็ให้ใช้เป็นสีผสมช็อกโกแลตเนาะ วิธีทำคืออย่างนี้พอผสมสีเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ตัวช็อกโกแลตนะตอนนี้เราอยู่ที่ห้องแอร์นะคะ อยู่ที่อุณหภูมิแบบหนาวมาก ประมาณสัก20 องศาได้ไหมคะ หรือว่าประมาณสัก 18-19 องศานี่แหละ เราอยู่ที่ห้องแอร์ เพราะฉะนั้นตัวช็อกโกแลตตัวนี้นะคะ มันดีมากนะ เวลาที่มันเย็นมันก็จะแข็งตัวไปเลย โดยที่ไม่ต้องใส่ตู้เย็นนะคะ เราใส่ช็อกโกแลตเข้าไปแล้วก็เคาะเคาะเคาะ แล้วก็ใช้มีดนะคะ ปาดออกมาแบบนี้ นี่ค่ะ ต้องปาดตอนที่มันยัง เหลวๆอยู่นะคะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยปาดไม่ทันตะกี้ใช่ไหมคะ เราก็จะใช้มีดนะคะ ค่อยๆขูดออกแบบนี้ ขูดออกแบบนี้นะคะ นี่ใช้มีดค่อยๆขูด เวลาที่แกะนะคะ เราแกะแบบนี้นะคะ ค่อยๆแกะแบบนี้ แบบนี้ค่ะ เห็นไหมนี่ ก็จะได้เป็นน้องเมอร์เมดหางนางเงือก แล้วทีนี้นะคะ เราก็อยากจะให้มันเงาๆใช่ไหม เราก็ปัดสีผง นะคะ เป็นคู่กันแบบนี้ แล้วก็ปัด นี่นะคะ แล้วเราก็จะได้เป็นแบบนี้ค่ะ เดี๋ยววันนี้ก็จะลาไปแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวลาด้วยภาพนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย